你好，你好，你好吗？早上好，早上好，你。
สวัสดีค่ะ พบกับวิชาเสริมจุดเน้นสถานศึกษาภาษาจีนเพื่อการอ่านและการเขียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนนางสาวเทิดขวัญชิลาภรณ์นะคะ เหล่าซือขวัญนะคะ ค่ะ เรื่องแรกของเทอมที่ 2 นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องชิงชี แปลว่าสัปดาห์นะคะ อันนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ อันนี้คือตอนที่ 1 เดี๋ยวเราซือจะอ่านคำศัพท์ให้ฟัง 2 รอบนะคะ รอบที่ 3 ให้นักเรียนอ่านตามเราซือพร้อมคำแปลนะคะ รอบแรกค่ะ ชิงชีอี ชิงชีอี วันจันทร์ รอบสุดท้ายให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีอี วันจันทร์ เหมือนเดิมนะคะ เหล่าซือจะอ่านคำศัพท์ให้ฟัง2รอบ รอบสุดท้ายให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซือ ชิงชีเออร์ ชิงชีเออร์ วันอังคาร รอบสุดท้ายนักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีเออร์ วันอังคาร ชิงชีซาน ชิงชีซาน วันพุธ รอบสุดท้ายนักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีซาน วันพุธ ชิงชีซื่อ ชิงชีซื่อ วันพฤหัสบดี รอบสุดท้ายนักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะคะ ชิงชีซื่อ วันพฤหัสบดี ชิงชีอู ชิงชีอู วันศุกร์ ชิงชีอู วันศุกร์ ชิงชีลิ่ว ชิงชีลิ่ว วันเสาร์ ชิงชีลิ่ว วันเสาร์ คำสุดท้ายนะคะ ชิงชีเทียน ชิงชีเทียน วันอาทิตย์ ชิงชีเทียน วันอาทิตย์ ค่ะคำศัพท์ตอนที่1ก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนหลักการเขียนตัวอักษรจีน ซึ่งเราซือเคยสอนไปแล้วเมื่อเทอมที่1ใช่ไหมคะ มี7ข้อหลักๆนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราซือจะพูด3ข้อก่อน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเราซือจะไปพูดในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ 7 ข้อหลักๆของหลักการเขียนตัวอักษรจีนนะคะ ซึ่งนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันแล้ว เพราะว่าเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูข้อแรกกันเลย ข้อที่1นะคะ เขียนเส้นซ้ายก่อนเส้นขวา เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายว่าเขียนเส้นซ้ายอันไหนซ้ายอันไหนขวา บางคนยังไม่รู้ว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานะคะ ข้อที่2ค่ะ เขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้ง ข้อที่3 เขียนเส้นบนก่อนเส้นล่าง ข้อที่4ค่ะ เขียนจากซ้ายไปขวาจะคล้ายๆกับข้อ1นะคะ ข้อที่5ค่ะ เขียนจากนอกเข้าใน ข้อที่6 เขียนจากนอกเข้าหาในเสร็จแล้วจึงปิด ข้อที่7 เขียนส่วนกลางก่อนส่วนข้าง ซึ่งในคลิปนี้เราจะพูด3ข้อก่อนนะคะ ก็คือข้อ1ถึงข้อ3ก่อน ส่วนข้อ4 5 6 7 เราซื้อจะไปพูดในคลิปต่อไปนะคะ ข้อที่1ก่อนนะคะ เขียนเส้นซ้ายก่อนเส้นขวา บางคนยังไม่รู้ว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานะคะ เราซื้อให้แมวสีแดงเป็นซ้าย แมวสีน้ำเงินคือขวา เวลานักเรียนลากเส้นให้นักเรียนลากเส้นจากแมวสีแดงไปหาแมวสีน้ำเงิน แมวสีแดงคือซ้ายนะคะ แมวสีน้ำเงินคือขวาให้นักเรียนจำอย่างนี้ถ้ายังจำซ้ายขวาไม่ได้นะคะ ข้อ2นะคะ เขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้ง อันไหนคือเส้นขวางเอ่ย มีไม้บรรทัดไม้2อัน เส้นขวางคืออันที่เป็นไม้บรรทัดแนวนอนนะนักเรียน ขวางก็คือนอนนั่นแหละนะคะ เส้นตั้งก็คือเนี่ย เห็นรูปไม้บรรทัดไหมมันก็จะตั้งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเส้นตั้ง อันนี้รู้จักแล้วนะ เส้นขวางกับเส้นตั้งนะคะ เขียนอย่างนี้นะ ข้อ 3 ข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ เขียนเส้นบนก่อนเส้นล่าง เราซื้อยกตัวอย่าง อันนี้คือตัวอักษรจีนนะคะ ตัวสีน้ำเงินคือตัวเออ เออที่แปลว่า2อันไหนคือเส้นบน อันแรก อันข้างบนคือเส้นบนเลยนักเรียน เวลาเขียนนักเรียนต้องเขียนเส้นบนก่อน แล้วค่อยเขียนเส้นล่างนะคะ วิธีการเขียนคำศัพท์แต่ละตัวนะคะ ก็คือให้นักเรียนไปยึดหลัก ตามหลักการเขียนทั้ง 7 ข้อที่เราซื้อสอนไปแล้วนะคะ มาดูคำแรกค่ะ ชิงชี ชิงชี แปลว่าสัปดาห์นะคะ อันนี้จะเขียนยากหน่อย คำว่าชิง ชิงจะเริ่มจาก ฝั่งซ้ายก่อน ทุกตัวจะเริ่มจากฝั่งซ้ายขีดซ้ายก่อน ข้างบนลงล่างนะคะ ให้นักเรียนหยิบกระดาษหรือสมุดภาษาจีนขึ้นมาหัดเขียนตาม ลำดับขีดที่เราซื้อให้ไว้เลยนะคะ คำว่าชี ชีอันนี้จะเริ่มจากข้างบนก่อน จะเป็นแนวขวางก่อนใช่ไหม แล้วก็ค่อยลงมาข้างล่างนะคะ จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน คำว่าอี คำที่สองแปลว่าหนึ่ง เชื่อว่าหลายๆคนเคยเรียนไปแล้วนะคะ อีเออร์ซันซื่อนะคะ อี แปลว่าหนึ่ง นะคะ อันนี้จะมีขีดเดียวซึ่งขีดจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ อันที่สองก็คือเออ เออก็คือสองนะคะ เออนี่ก็จะขีดจากขีดข้างบนก่อนแล้วค่อยมาขีดข้างล่างนะคะ อันที่สามก็คือซาน ซานแปลว่าสาม ซานจะเริ่มจากขีดบนสุดก่อนแล้วค่อยเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือซื่อ ซื่อแปลว่าสี่ ซื่อก็จะเริ่มมาจากขีดทางซ้ายก่อนนะ แล้วก็ไป ขีดทางขวาไปเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับขีดเลยนะคะ แล้วก็อู อูก็คือห้า ห้าจะเริ่มจากขีดข้างบนก่อน แล้วค่อยมาซ้ายใช่ไหม แล้วก็มาขีดขวาง แล้วก็ลงไปนะ นักเรียน เดี๋ยวจะให้นักเรียน หยิบสมุดภาษาจีนหรือว่ากระดาษอะไรขึ้นมาเขียนตามนะคะ ตัวต่อไปก็คือลิ่ว ลิ่วก็คือหก หกก็จะเริ่มจาก ขีดข้างบนสุดก่อนนะคะ ที่เป็นขีดเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ มาเส้นต่อไปก็คือเส้นขวางก่อน แล้วก็มาเส้น ข้างล่างสุดนะคะ จากซ้ายแล้วก็ไปขวานะ ต่อไปก็คือเทียนหรือรื่อ เทียนแปลว่าวันหรือท้องฟ้า รื่อก็แปลว่าพระอาทิตย์นะคะ เทียนตัวนี้ก็จะเริ่มจากขีดข้างบนเหมือนกันนะคะ จะเป็นขีดขวาง2อันใช่ไหม แล้วค่อยมาขีด ฝั่งซ้าย แล้วค่อยไปฝั่งขวานะคะ รื่อที่แปลว่าพระอาทิตย์ก็จะเริ่มจากขีด ซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวาเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนไปหัดเขียนมานะคะ ตามหลักการเขียนตามลำดับขีดที่เราซื้อให้ไว้เลย ต่อไปมาขึ้นตอนที่2กันแล้ว เรื่องชิงชีอยู่นะคะ แปลว่าสัปดาห์ คำศัพท์อันนี้ตอนเทอม1เราเคยเรียนกันไปแล้ว ไม่รู้ว่านักเรียนจะจำได้อยู่ไหมนะคะ มาดูคำแรกกันเลย เฉียนเทียน เฉียนเทียน แปลว่าวันก่อนนะคะ คำที่สองค่ะ จั๋วเทียน จั๋วเทียน แปลว่าเมื่อวาน คำที่สามค่ะ จินเทียน จินเทียน วันนี้ คำที่สี่ค่ะ หมิงเทียน หมิงเทียน พรุ่งนี้ คำที่ห้าค่ะ โฮ่เทียน โฮ่เทียน วันมะรืนนะคะ คำสุดท้ายค่ะ เหมยเทียน เหมยเทียน แปลว่าทุกๆวันเลยนะคะ วิธีการเขียนคำศัพท์แต่ละตัวนะคะ ก็เหมือนกับ อันที่แล้วที่สอนไปก็คือให้ยึดหลัก การเขียนทั้ง7ข้อเหมือนเดิมนะคะ คำแรกคือคำว่าเทียนนะคะ คำว่าเทียนจะเริ่มจากขีดบนก่อนแล้วค่อยมาขีดล่างนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นขวางใช่ไหม เส้นขวาง2เส้นก่อนแล้วค่อยมา เส้นซ้ายนะคะ แล้วก็เส้นขวา คำว่าเฉียน เฉียนก็จะเริ่มจากข้างบนเลย ข้างบนสุดเลย แล้วค่อยไล่ลำดับลงมานะคะ ให้ยึด ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ คำที่3ก็คือคำว่าจั๋ว จั๋ว อันนี้จะเริ่มจาก ตัวซ้ายก่อนนะคะ แล้วค่อยไปขวาตามลำดับขีดไปเรื่อยๆเลยนะคะ คำที่4คำว่าจิน จินก็จะเริ่มจากข้างบนก่อน แต่ว่าเป็นขีดซ้าย ก็คือขีดซ้ายทุกตัวค่ะ ขีดซ้ายแล้วก็ไปขวานะคะ คำที่ห้าคำว่าหมิง หมิงก็จะเริ่มจากตัว ฝั่งซ้ายสุดก่อนนะคะ แล้วก็ไป ขวาเรื่อยๆนะคะ คำสุดท้ายก็คือคำว่าโฮ โฮจะเริ่มจากข้างบนก่อน ข้างบน ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ เรียงลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้นักเรียนพยายามหัดเขียนใส่ในกระดาษหรือในสมุดภาษาจีนด้วยนะคะ มาดูประโยคคำถามที่มักพบเจอบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราซือจะอ่านให้ฟัง2รอบนะคะ และให้นักเรียนไปฝึกอ่านพร้อมแปลความหมายมาให้ด้วยนะคะ ประโยคแรกค่ะ 今天是星期几今天是星期几วันนี้คือวันอะไร ประโยคที่สองค่ะ明天是星期几明天是星期几พรุ่งนี้คือวันอะไร ประโยคที่สามค่ะ后天是星期几后天是星期几มะรืนนี้คือวันอะไร前天是星期几前天是星期几วันก่อนคือวันอะไร ประโยคสุดท้ายค่ะ昨天是星期几昨天是星期几เมื่อวานคือวันอะไร เมื่อเราเรียนประโยคคำถามจบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประโยคคำตอบ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านประโยคให้นักเรียนฟังสองรอบพร้อมแปลความหมายให้นักเรียนไปฝึกอ่านเอง พร้อมจำความหมายมาให้เราซื้อด้วยนะคะ ประโยคแรกค่ะ今天是星期一今天是星期一วันนี้คือวันจันทร์ ประโยคที่สองค่ะ明天是星期二明天是星期二พรุ่งนี้คือวันอังคาร ประโยคที่สามค่ะ后天是星期三后天是星期三มะรืนนี้คือวันพุธ ประโยคที่สี่ค่ะ前天是星期六前天是星期六วันก่อนคือวันเสาร์ ประโยคสุดท้ายค่ะ昨天是星期天昨天是星期天เมื่อวานคือวันอาทิตย์ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทบทวนประโยค คำถามและประโยคคำตอบมาอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู วิดีโอเพลงกัน
今天是星期几？星期一，星期一。昨天是星期几？星期天。今天是星期一，星期一，星期一。昨天是星期天，星期天。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。
ค่ะ ใบงานที่1นะคะ ให้นักเรียนตัดคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนมาติดให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้จะมีคะแนนให้ 10 คะแนนนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เราซื้อให้ชิงชีเทียนที่แปลว่าวันอาทิตย์มาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ต้องเป็นชิงชีอีคือวันจันทร์ใช่ไหม ให้นักเรียนไปตัดคำตอบมาติดพร้อมระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ คลิปต่อไปเราซื้อจะมาเฉลยใบงานที่1นี้ให้นักเรียนนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาวิชาภาษาจีนเพื่อการอ่านเขียนแล้วให้นักเรียนไปทบทวนฟังคำศัพท์ อ่านคำศัพท์ อ่านออกเสียงคำศัพท์และฝึกเขียนให้เราซื้อด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ